ครับผมกราบสวัสดีพ่อพี่น้องสู่ทุกคนนะครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับลุงโจในสไตล์แอนิเมชันนะครับคลิปแรกนะครับผม มื้อนี้ก็สิมาเว้าสู่กันฟังว่าหน้าร้อนนี้ควรสิปลูกพืชชนิดใดดีนะครับถึงสิได้ผลผลิตดีนะครับราคาดีแล้วก็ดูแลง่ายนะครับบ่ได้ใช้น้ำหลายที่สำคัญนะครับ พืชชนิดนั้นต้องทนต่อความร้อนนะครับพี่น้อง จั่งใดก็ติดตามในคลิปนี้ได้เลยนะครับผม สำหรับพืชตัวแรกนะครับที่สิแนะนำให้ปลูกก็คือถั่วฝักยาวนะครับถั่วฝักยาวเป็นพืชที่ว่าปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับผม แล้วก็ทนต่อความร้อนนะครับให้ผลผลิตสูงนะครับราคา สูงตลอดปีนะครับสำหรับปีที่ผ่านมาเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับสำหรับพันธุ์ที่แนะนำให้ปลูกก็แล้วแต่พื้นที่นะพี่น้องอย่างอยู่ขอนแก่นบ้านลุงโจเนี่ยคือแนะนำเป็นพันธุ์ลำน้ำพองนะครับเป็นของเมล็ดพันธุ์ของยี่ห้อศรแดงนะครับ ก็พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยต้องการนะครับ เพราะว่ามันเป็นถั่วฝักยาวแบบ พันธุ์เนื้อนะครับสามารถเอาไปเฮ็ดส้มตำก็ได้หรือไปผัดก็ได้นะพี่น้องอันนี้ก็คือ พืชตัวแรกที่แนะนำนะครับ พืชตัวที่สองที่แนะนำก็คือพริกหรือว่าพริกชี้ฟ้านะครับพริกก็เป็นพืชที่ทนความร้อนได้ดีนะครับแล้วก็บ่ได้ต้องการน้ำมากจนเกินไปนะครับพี่น้อง สำหรับพันธุ์ที่แนะนำให้ปลูกก็คือพันธุ์ซุปเปอร์ฮอตนะครับเพราะว่าเป็นพันธุ์พริกชี้ฟ้าที่ ตลาดต้องการนะครับผมแล้วก็ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวก็บ่โดนนะครับปลูกประมาณ60มื้อนะครับ60มื้อถึง70มื้อก็สามารถเก็บผลผลิตรุ่นแรกออกสู่ตลาดได้แล้วนะครับราคาก็โอเคนะครับดีเป็นที่ต้องการของตลาดบางช่วงก็คือราคาขึ้นไปถึงกิโลละ80 บาทถึง120 บาทจากหน้าสวนนะพี่น้องอันนี้ก็คือเป็นพืชตัวที่2ที่แนะนำนะครับ ครับผมสำหรับพืชตัวที่3ที่แนะนำก็คือมะเขือเทศนะครับมะเขือเทศเป็นพืชที่ ปลูกได้ ผลดีในช่วงฤดูร้อนนะครับทนต่อความร้อนบ่ได้ต้องการน้ำหลายจนเกินไปนะครับ ราคาก็ค่อนข้างสิดีนะครับปีที่แล้วถือว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ยขายได้ราคาดีนะครับผม สำหรับพันธุ์ที่แนะนำก็คือมะเขือเทศไข่เต่านะครับมะเขือเทศส้มมะเขือเทศน้อยหรือบ้านเฮาเอิ้นมะเขือเทศพวงนะครับแล้วก็อีกพันธุ์หนึ่งก็คือมะเขือเทศสีดานะครับเพราะว่าทั้งสองสายพันธุ์นี้ก็คือเอาไปประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูนะครับบ่ว่าจะเป็นเฮ็ดตำส้มตำนะครับหรือเอาใส่พวกต้มปลาต้มยำได้นะครับผม แล้วก็ เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับสำหรับ มะเขือเทศ2สายพันธุ์ที่แนะนำครับผม ครับผมสำหรับพืช3ชนิดที่ลุงแนะนำไปนะครับก็แนะนำจากประสบการณ์ตรงนะครับที่เคยปลูกในช่วงหน้าร้อน ของปีที่ผ่านมานะครับว่ามันปลูกง่ายนะครับแต่ผลผลิตดีนะครับ แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดราคาก็ถือว่าค่อนข้างสิดีนะครับ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตามลุงนะครับผมจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากติดตามกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ลุงที่ได้ทำคลิปอื่นๆต่อๆไปนะครับคลิปนี้ก็ เป็นคลิปแรกนะครับที่เริ่มเอาแอนิเมชันเข้ามา ใส่ในคลิปนะครับจั่งใดก็ฝากกดติดตามด้วยครับผมขอบคุณหลายๆครับ